โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับค่ายเกม 1 2 3 4 เมกาเกมนะคะ วันนี้ทีเด็ดสล็อตก็พาทุกท่านมาอยู่กันที่หน้าเกมของพยัคฆ์แห่งโชคลาภนะคะ หรือว่าเกมFortuneTiger นะคะทุกคนวันนี้นะคะพาทุกท่านมานะงบแบบ หลักพันนะ ประมาณ 3,000 บาทนะทุกคน แต่ก่อนที่จะไปรีวิวนะคะ ก็ต้องขอเตือนนะว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ โอเค เบ็ดแรกขอจัดไปแบบจุกๆ 70 บาท อ้าว ทุกคนเกิดอะไรขึ้น งงเลยนะ โอ้ยเขาไม่แจกเต็มแผงจ้า ถ้าแจกเต็มแผงเบท70นี่ก็เอาเรื่องนะ มาเร็วตกใจนึกว่าจะแจกเลย โอ้ เสียใจ อ่ะ มา ขออนุญาตอัดเบ็ด100นะทุกคน เกมนี้คือ หวังอย่างเดียวคือคูณ10เลยนะ คือเข้าเต็มทุกช่องนะ มันจะไม่มีแบบคูณ2คูณ3หรืออะไรเหมือนเกมอื่นนะ คือ เขาเรียกว่าเกม3รี3แถว แตกก็แตกหนักไปเลย ไม่แตกคือไม่ได้เลยนะ โอเค ทุกคน เบ็ด100คือไม่ได้อะไรเลย มา 3,000 ไอ้ยา มา ขอเป็นตัวแพง ไม่แพงก็ไม่เป็นไรนะ ได้ประทัดขอแค่เต็มแถว เอ้ย อีกตัวเดียว เบ็ด100ทุกคน เรียบ โอ้ย อึ๊บ หุย เหลือ300สุดท้ายทุกคนเกือบตาย 5,000 นะ มันแตกอย่างนี้แหละ ถ้าไม่เข้านะ เมื่อกี้ก็คือ หมดนะ บอกเลย โอ้โห มาเร็วเกิน วัดดวงมากเมื่อกี้นะ โอ้โห เหลือ300สุดท้ายนะ เข้าเบส100ไปอีก โอเค ไปกันต่อ เมื่อกี้มันเข้าเบส100แล้วลองปรับเบสลงนะ เพราะว่าถือว่าถ้าเราเล่น100ต่อไปมันอาจจะดูดเร็วนะ เราก็ควรที่จะปรับเบสลงมาเพื่อให้แบบ นั่นไง จ่ายอีก จ่ายเป็นอั่งเปาด้วย เสียดายทุกคน ได้ไปอีก 4,000 เร็วมาก สำหรับใครที่อยากเล่นตามนะก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะ โอ้โห แตกแบบงงๆนะทุกคน ไปแล้วนะคะ วันนี้ขอตัวกลับบ้านเลยนะ แจกแล้วคงไม่มาอีกแน่ๆเลย อย่างน้อยนะเรามา 3,000 เราได้กำไรไป 6,000 นะทุกคน โอเค วันนี้มาเร็วไปเร็วนะทุกคน ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า